สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ เช้ามาจะโชว์สันขวานให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> จะมาสาธิตการใช้ ขวานกับมีดพร้าใหม่ค่ะ แล้วก็วิธีทำลาย ตอไม้อะค่ะ วิธีทำลายไม้ทุกอย่างค่ะ ถ้าเราจะทำลายเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาใกล้บ้านใช่ไหมคะ เราก็ ตัดถ้าเขามีแขนงออกมาเราก็ เอาเขาออก ถากเขาออก ให้ได้ผิวออก เหมือนกันทุกอย่างค่ะ ไม้ไผ่ก็เหมือนกันให้ได้ตาออก นี่เราก็ให้ตาเขาออก ถึงเยื่อ แบบเนี้ยค่ะ ให้ได้ออกแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ได้ออกมาแบบนี้ แล้วก็จะตาย ถ้าแค่เบาะแค่ เอา แกะเขาออกเขาก็ยังจะคืนมา แล้ววิธีการใช้ มีดพร้า ขวานใหม่เราต้องสับ ไม้ดิบไว้ โดยเฉพาะ ไม้ที่เป็นยางค่ะ ถ้าไม่มียางก็ ต้นไหนก็ได้ที่เขาดิบอยู่ค่ะ แล้วก็สับเข้าไว้ ให้เขาดอนอย่าเพิ่งเอาไปตัดไม้แห้ง อย่าเพิ่งเอาไปใช้กับไม้แห้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ไผ่นะคะเพื่อนๆผิวไม้ไผ่นี่จะแข็งมาก จะทำให้ผิวคมมีด เสียบิ่นหมดเลยค่ะ ต้องใช้กับไม้ดิบไม้ที่มียางก่อน ค่อยๆใช้ไป คนแก่เข้าถึง ห่วงมีดไงคะ มีดขวานอะไรของเขาเขาจะห่วงมาก เพราะว่า คนรุ่นใหม่เขาใช้ไม่เป็นค่ะ เขาจะใช้ฟันจับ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  เนี่ยค่ะ เราต้องใช้กับ สับ ไม้ดิบไว้ก่อนค้างไว้แบบนี้ค่ะ ต้นมะละกอใหญ่ๆก็ได้ สับแล้วก็ทิ้งเข้าค้างไว้ ทิ้งเข้าคาไว้ แล้วก็คนรุ่นใหม่นี่เขาจะใช้พวก เครื่องมือไม่เป็นค่ะ เป็นพวก จอบพวกเสียมนี่เขาก็จะง้าง ง้างจนสุด สุดแล้วก็จะหัก จะงอ <laughs> นี่ก็จะสับไว้ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมาขยับบ้าง <laughs> นี่ก็ใหม่นะคะ นี่ก็ซื้อมาเมื่อเดือนก่อน พ่อน้องพิมพ์ใช้มือแรกงอเลยค่ะ หักเลยค่ะ เขาใช้ไม่เป็นค่ะ เขาจะงัดลูกเดียว เมื่อวานเราก็ เอามา ง้างกับ สองกอเนี่ยละ แต่ก็ไม่ไหว งัดไม่เป็น เดี๋ยววันที่ 1นี่คนงานเขาจะมา จะให้เขางัด คงแก้ไม่ไหวแล้วค่ะ งัดไปเดี๋ยวก็หัก <laughs> ก็ต้องใช้ไป พ่อน้องพิมพ์เขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ค่ะ 40นิดๆนะ หรือว่ายังไม่ถึง 40อะไรเงี้ยค่ะ รุ่นหลานนะคะ <laughs> รุ่นหลานรุ่นเหลน <laughs> เท่ากับเหลน เท่าลูกของหลาน <laughs> เด็กรุ่นใหม่เขาก็ใช้ของไม่เป็น อุ้ยขอโทษ อู้ยังไม่สุก <laughs> เช้านี้ก็จะมาถอนหญ้าแถวเนี้ยค่ะ ถอนที่เราไม่ต้องการออก <laughs> แต่ก่อนอื่นก็ต้อง เผามะกรูดไล่ยุงก่อน เผาข้างบ้านทางโน้นไว้ที่หนึ่งแล้วค่ะ ต้องเผาทางนี้ออก เนี่ยค่ะ ใบไม้ค่ะ ถ้ากวาดแล้วไม่โกยทิ้งอ่ะ ไม่กวาดดีกว่า ทิ้งไว้ให้เขาเป็นธรรมชาติ ทิ้งไว้แบบนี้เราโกยเราเก็บไม่ไหวเหนื่อย ทิ้งเขาไว้เฉยๆแบบธรรมชาติ จะดีกว่า <laughs> ทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ให้เรียบร้อย กอบไปให้ทีโกยไปให้ทีนึงละ เมื่อหน้าแล้ง อุ้ยตอนนั้นหนักมากหลายกองเลย นี่ก็จะได้ เวลา จุดถ่าน สาธิตการจุดถ่าน <laughs> เผามะกรูดไล่ยุง ใส่ไปสองสามลูก ยุงหนีหมดค่ะ ไม่ต้องกลัว นี่ นี่ นี่ถอนตลอดค่ะ เขาก็ออกมาเรื่อยๆ ติดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็รอให้ติดดีๆ ค่อยให้มะกรูดกระจาย แล้วค่อยกลับมาถอนหญ้า ไปกินอาหารเช้ากินยาก่อน <laughs> ผีเสื้อออกแต่เช้า ยังไม่สุก <laughs> ปล่อยเขาติดกันเป็นพวง อ้อ ลูกนั้นสุกแล้วข้างบน <laughs> ค่อยกลับมาถอนหญ้า เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจมาเปิดน้ำ เปิดประตูบ้าน รดน้ำข้างนอกก่อน <laughs> ตามสเต็ป <laughs> ว่าไงที่รัก สวยจังเลย โอ้ สวย สวยสวย <laughs> สวนตำลึงเรา <laughs> ทางนี้ก็ติดแล้วค่ะ หอมกระจุยเลยค่ะ ก็ปล่อยเขากรุ่นอยู่แบบนี้ <laughs> นี่คือ ก้านขิงป่าที่เรา ตัดเอาหัวเข้าไป ปลูก ก็เอาก้านเข้ามา สุมยุงหอมดี โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับเช้านี้ ขอ ทานอาหารเช้าก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ สวัสดีค่ะ